สวยได้บ่นะ?
โดย.
สุกแล้วบ่?
สุกแล้ว.
โอ้ ย่อข้าวย่อน้ำเด้ ทางนี้ว่างหรือว่าทางนี้นะ?
เอ้า
กำลัง กำลัง กำลังแล้วบ่?
แล้ว แล้วเท่านั้น
พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาช่วยเพิ่นซ้ำ กำลังเฮ็ดกับข้าวว่าสู่ทีมงานกินนี่แหละ
เอ้า
สบายดีเด้อ โดย ลาบซี้น บอกไว้ให้
เอ้า พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากะทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเนาะ พอดีทางบ่าวเตียงและทางทีมงานพี่น้องเอ้ย ว่าง่ายกับเพิ่นมีลูกมือหลายแล้วเนาะ กะเฮาเคยแบ่งส่วนออกมาทางนี้พี่น้องเอ้ย ชวนสาวแตวมาเก็บยานางพี่น้องเอ้ย พอดีทางบ่าวเตียงเพิ่นว่าเพิ่นซื้อหน่อไม้มามื้อนี้ เพิ่นให้บ่าวยาวนี่แกงว่าซั่น ฝากแหน่เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอ้า ซั่นกะเฮาก็เลยแบ่งกันออกมาเฮ็ดอยู่ในกินนำเนาะ เอ้า โอเคพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ามื้อนี้บ่าวยาวสิทำหน้าที่เฮ็ดกับข้าว ส่วนเรื่องมุงหลังคา เฮ็ดกระตูบ ทางอันว่าสาวแตวเพิ่นนี่ ปล่อยให้ทางทีมงานเนาะ ทางบ่าวเตียง ทางอาจารย์ลาว บ่าวน้อย บ่าวบุญ พี่น้องเอ้ย ส่วนของบ่าวยาวออกแยกมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน กะมื้อนี้สิให้มันแล้วเลยเนาะสาวแตวเนาะ
โดย
สบายดีเด้อสาวแตวเด้อเนาะ
โดย
สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอดีสาวแตวลาวก็มาข้าว หุงข้าวเจ้าพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้สิทอดไข่ เมนูแกงหน่อไม้ทอดไข่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินแบบง่ายๆเนาะ เฮามื้อนี้ โดย ให้สาวแตวทอดก็ได้มื้อนี้ ลาวทอดให้กิน ว่าบะหมี่ก็บ่อยากมีปานใดเลยเนาะ
โดย
หรือว่าเฮายังไปบ่ถึงหม่องมันบ่สาวแตว?
แม่น.
เฮายังไปบ่ถึงหม่องมันปานใดเพื่อนยานางเนาะ เก็บเอาในป่าในดง ป่ายานางมันบ่ เรื่องนี้ก็มีอยู่บ่?
แม่น.
บ่มี อยู่บ้านนี่มีหมากอื้อบ่น้อง? ฮะ?
คือสิบ่มี.
หมากอื้อบ่มีบ่?
โดย.
มันบ่ได้ปลูกเนาะ
โดย.
ตามไฮ่ตามสวนเพิ่นก็เฮาสิมีแท้ บ่มีบ่?
บ่มี.
สำบายแต่ ป่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย มีเป็นลงเนาะป่าอย่านาง เอาลายเด้อสเตลเด้อ
เลย
เอาแบบ แกงมันทั้งแซ่บ เป็นอันน่ะจะนางเขียวตัวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งแซ่บ วันนี้จะให้เราเป็นคน ทอดไข่หรือว่าสเตียวแกงก็ได้ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะไรก็ได้นะ มีเท่านี้บ่ คือ
แต่พุ่นมีอยู่
ไปซะไป บ่ค่อยมันนี่มันบ่งามเนาะ
เลย
มันบ่งาม ยังสู่ว่าพ่นซิมบ่ได้สเตียวเว้ย อ๋อพ่นซิมนี่ จะเอาแต่เงาเดียวเท่านั้นแหละ ผลมันเป็นน้ำผลบ่ตกพร้อมแล้วเนาะ
อยู่โคกใหญ่
มันเป็นน้ำปลาเนาะ
เลย
บ้านพ่นซิมนี่ป๊อเงาเดียวนี่ก็ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คืนนี้เราก็นอนผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ไปนอนกับลูกสองคนเนาะ นอนกับลูกสองคน นอนก็บ่อยากรับปานใดเนาะญาติ
เลย
ยังบ่ดึงพี่น้องเอ้ย มีแต่มื้อคืนมื้อต่อไปบ่แลงนี่ให้ นอนนำกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ย่านทั้งผู้เป็นแม่เด้อคือสิบ่อยากมาเนาะเบิ่งนี่
ประมาณนั้น
ข้อยเบิ่งแล้วคือบ่อยากมานะ บ่อยากมาก็แล้วแต่แล้วบางเฮาบังคับจิตใจเพิ่นบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วแต่เพิ่นสิ มาบ่มา ข่อยคือหาเดียวอยู่คือบ่เห็นบ่ไปไส เบิดแล้วบ่ มันมีแต่มันบ่งามพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่งาม
มีแบบว่าเป็นต้นน้อยเนาะ
เลย
บ่ได้มีแบบว่า เป็นเครือยาวนะพี่น้องเอ้ย
พอ
พอกะพอปะ เก็บมือนำทางนี่นะ
เลย
มัน บ่ค่อยงามพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยมี นี่ คนหูดน้ำอยู่เนาะ
โดย
<laughs> มีคนเอาน้ำอยู่วะพี่น้องเอ้ย
มี
ใบยานาง จะมีหมูบ่ ก็มีชิ้นหมูพร้อมบ่
โดย
เฮ็ดได้กินจะสิปิ้งบ่คิดเลย
ว่าสิให้ลุงเฮิมผัดกะเพรา
ก็คือเราสิผัดกะเพราบ่
โดย
นี่แล้วก็แช่ไว้ ให้กินมันออกพี่น้องเลย เสียงเพิ่นตีตะปูตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ สร้างจำเป็นพี่น้องเลย <laughs> เมื่อนั้นเจ้าก็มาเก็บอยู่นี่บ่
บ่เก็บปูน
บัดเฮาบ่อยากได้นี่เห็นง่ายเลยพี่น้องเอ้ย แค่นั่งนี่ อันนี้เฮาอยากได้นี่โอ้ย มื่นตาจนสิขาด ตัดบ่ ล่างแซ่ สุกแล้วบ่ถ้าแตวข้าวเฮา
โดย
มันสุกแล้วก็ เอาน้ำมันอยู่ให้ไปเตียงไป แช่ไว้ให้ขี้ดินเนาะ อันน้ำมันอยู่รถบ่
ต้องง่ายไปก่อนลงมาลงไปก่อน
โอ้มาบัดนี้ คือบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ก่อนสมมุติ เอานำมาดู
ไม่
รู้คนเดียวเลยกู
สวยได้บ่นะ
โดย
สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
ย่อเขาย่อน้ำเนี่ยทางนี้บ้างหรือว่าทางนี้นะ
เอ้า
กำลัง
กำลังแล้วบ่
แล้ว
แล้วตอนนั้นน้องบ่ได้มาช่วยเพิ่นซ้ำมันก็เฮ็ดกับข้าวว่าชูทีมงานกินนี่แหละ
เอ้า
สบายดีเด้อ
ช่วยแล้ว
โดย ลาบที่บอกไว้ให้ครับยังครับเลย
ทางนั้นมีลาบซีนแหละพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้มันก็สิโมฆะแล้วบัดเลย
มันคือคนเลยบ่ บ่ไล่ไล่แล้วกล้ามใหญ่อยู่นะ
นี่เด้พี่น้องเอ้ยหนึ่ง ข้าวมันเป็นตานี่อาจารย์มาเบิ่งนี่ เจ้าบ่เคยเห็นนะ เอิ้นเรามาเบิ่งนี่ นี่มันสิเป็นนี่
คักคักคัก ว่าที่ว่ากระเจ้าเอาขายกับแบบนี้เนาะกระเจ้าหนึ่งเนาะ
แล้วแต่เพิ่น เอาตะปู มาตอกก็ได้เนาะ ตะปูป่ะ นั่นมา ขี่ดินนะ
จัดรอบก่อนเนาะไอ้บ่
นี่ตอก
จบ
มาหอยใบบัด เอาพี่น้องเลย ทาง ทางนั้นก็เก็บเข่าว่าซั่น อ๋อ ทางนั้นก็เก็บเข่า ซนกันเลยสำบายเลยสบายเลย
ตอนเล้ง
แรงเนาะ ต้มใบซะสเตียว
เลย
จังหน่อยต้มใบจังหน่อยจังหน่อย
ต้มใบ บ่เพ่
ตอกก่อนตอกก่อน
บ่เพ่เพิ่นบ่เพ่เพิ่นซัก
ตอบเลย
ก็ท่านเจ้ายังบ่ต้องกันหยังมาเด้อ จะนอนที่โตก็พอแล้ว พอแล้วเนนหนีนะ
อยู่พูดให้กินก็บ่เลย อยู่พูดหลังเนี่ย
พี่น้องเอ้ย ได้เป็นช่วงตอนเที่ยงเนาะอันนี้ก็คือ ทางสเตียว สิมานอนมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
เพราะต้มแล้วจังหมอจังไรเยอะบ่นอนบ่นอน
ต้ม
ต้มแล้ว
เติมแล้ว
สบายดี
อ่ะสบายดีเด้อเบิดกูทุกคนเนาะ โดย
เชียงรายเชียงใหม่
สแตนเจ้าน่ะสแตนเจ้า ยังมีอะไรด้วยนี่
ยังมีต้นไม้ต้นตอกอยู่เนาะ
เปื่อยแล้ว
เอาช่วงบ่ายบ่
กกเปื่อยก็บ่ให้อันนี้ได้เอาแต่ถูกครึ่งนึงเอาลงครึ่งนึง เอาลงครึ่งเดียวนะแล้วก็ให้มันเป็นโฮมคือเก่าแต่ว่ามันสูงนะความหมาย แม่ตัดครึ่งกลาง
ตั้มตั้ม เรียบร้อยเนาะมีแต่ตีพาบัดนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาเตียงเข้าไปเลี้ยง
มาสำรวจเบิ่งดู
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นตานั่นอยู่บ่ ให้เราแล้วก็แล้วแล้วก็เมื่ออพยพมา
ทอดไข่คือเก่า
แล้วขั้นตอนนึงแล้วพี่น้องเนาะอยู่ บ้านเพื่อนจ้อยเฮามุงหลังคาสังกะสีกระเดืออยู่มา4แผ่นเดี๋ยวเราไป
ไข่
อื่นต่อเนาะ และสำหรับคลิปนี้ขอตัวจบคลิปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อกันพี่น้องในคลิปนี้ เนาะ
พักเที่ยง
มุงหลังคาแล้วเรียบร้อย
มีอยู่เด้
ต่อกันช่วงบ่าย
เนี่ยสันไลอยู่พี่อาจารย์
เที่ยงก่อนเด้อ
อยู่พี่
สบายดีพี่น้องเด้อ
ใช้บ่เตียงให้มาเด้อ
โดย
โดย
มาได้มาได้ทีมงานในบัดสุขุสุคนเลย
ไปเข้าก่อน ทอดไข่บ่น่ะ
ทอดไข่
บ่ไปนั่งทางพุ่นจังบ่ได้
ลาบชิ้นนี้ยังบ่โทษทอดไข่อยู่
โอ้ทอดไข่กินข้าวเจ้าอ่ะ ชิ้นน่ะมันค่าแคว
มาค่อยพักมุน
ละลายในปากเลยบ่
โอ้ละลายในปากเลยเด้
โอ้
ปันหน้าบ่ต้องพักลุงเลย
ฮะ
เอาเครื่องปั่นมาปั่นเอารถ เอาลงเอาคาเขียว ปั่นเอาแล้วกัน
มาแม่มานั่งมานั่งมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มารวมโตกันนะพี่น้องเอ้ย
เริ่มโต
เจ้าเฮ็ดเวียกเมื่อยบ่เมื่อย
เพราะมันเห็ดเป็นเพียกเป็นหยังแน่ติ
โดย
จะเพือกเพียกนี่เนาะ
พอให้มันคักๆติ
โอ้คักแล้วเอาเนาะเฮาก็
คนกินหมูกระทะว่านี่คือน้ำลายเอื้อกลุง
เอา
จักอยู่กับปั่นกันกิน ไอ้นั่นเจ้าเฮ็ดเช่นแล้วมันจังอันนั่นน่ะบ่ยาวก็ค่อยเป็นค่อยไปนี่
หยังน่ะ
จังหน่วยน่ะ2 4 6 8หน่วย นั่นแหละว่ามันเป็นไอ้ลี่ เจ้าลองทอดมันคือ2 3
เอาเนี่ยหาทางแบ่งออก
เอาจังเพลงออก
แม่เพิ่นต้องตีไข่ก่อนจึงใส่พวกนี้
บ่
มันยังมันใส่เป็นหมากเลยบักพริกอะ
เอ้ามันทางผู้บ่อยากเพชรได้ซะ
มา
เรามานั่งฝั่งนี้เด้อไปขวดเรียบร้อยแล้ว
ต้มยังนั่นน่ะ
ครับต้มยังเคยเห็นต้มไก่บ่
หุงข้าวข้าวหุง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
คือกันตัวนั้นมันไปมีเกียวนี่มีเกียว
เอ้ามันก็มาโฮมกันน้องเอาบ่วงมา ถ้วยมาอันนี้อยู่ละ
ตัวนึงมันมีเจียวตัวนึงมันมีเจียวที่เฮ้ย
เอา
ใช้เฮ้ยนั่นน่ะ อันเฮานะ
ตีอันนั้นจะไม่เกี่ยวชื่อได้เนาะ
กระเด็บเป็นนัวเฮาอยู่แถว
กินหมูกินเฮาวัดนี่กินบัดกินกันนั่นเจียวบ่มี เนาะ
เดี๋ยวฟังผมเล่าได้บ่บุญนะ ถ่าจะที่อีทีนะ อาจารย์ขึ้นตอกหลังคากามีแต่จวดอย่าเห็นแล้วตก
มีแต่อยากให้ตก
เออ
มีแต่อยากให้ตกโอ้ย
แม่งได้เขาว่าอาจารย์ตกกันได้ประทีป
เนาะเวลา YouTube มันมีปัญหาแล้วมันสิอันนี้อีกบ่แห้งนักเพิ่น
จวดยันโต๊ะให้ระวังโต๊ะบ่ระวังให้โต๊ะเนาะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมานั่งเด้อ
ไม่มันอ่อน
โอ้สบายดีเนาะไม่เชียงอะไร
สบายดี
เชียงราย
เชียงใหม่
เชียงใหม่ นั่นเชียงเมียง
มันหลายเสียง
หลายเที่ยงแท้เนาะ
พระเจ้าเลย คืองามเถอะไอ้นี่
หนึ่งเอาได้ลุง
โดยตั้งแต่เกิดมาก็สิกินมานี่แล้ว
เอาเจ้าบ่เคยหนึ่งบ่
เจ้าก็เว้าคือกันกับข่อย
ค่อยบ่เคยแต่ว่าแต่ก็บ่เคยกินอีกนะ
ก็บ่เคยกินคือกัน
อันนี้ทางเสาแถวเราเห็ดอันนี้เนาะ
แม่น
ขายเป็นถ้วย
อ๋ออันนี้ แม่นก็อุ่นว่าอยู่เนาะ
ป่านนั้นเป็นพ่อค้าพ่อขี้ติ เป็นพ่อครัวไปซั่นผมเว้า
บ่ได้พอครัวมันก็บ่ได้บ่แม่นแบบนั้นมันก็คนละอย่างกัน
กำลังกินข้าว
ทอดไข่ได้ เอาก่อนรถเจ้าน่ะเอาก่อนเลย ไข่แป๊บนึง บ่ได้ยังบ่ได้หิวครับบ่นะ
เราชิ้นครับบ่คักเลยนะ
ของที่เอ๋
นำ
มีครบเบิดทั้ง
เจ้าป่าเจ้า
หมากเล็บไม้
ยังเห็น
ของแถมบ่นี่นะ
หลายคนหลายเป็นเนาะ
ของไผนี่ของเจ้าได้นี่
มาได้บ่เตียงเอ้ย
สั้นๆ
ลงมือได้
แม่นครับ
โอ้ยขอยาวได้
ไม่ยัง
เอานะได้บ่บุญบ่แปลกได้นั่งแบบนั้นบ่คือเจ้าแล้วบ่แม่นเจ้าแล้ว
เท่นี่ บาดนี้
เอ้าฝนสิตกได้ลุง
สิตกได้มื้อนี้
เป็นแนนั้น
อุ้ยงามได้แบบนี้นี่
ลาบดิบบ่เฮ้ยนะ
ลาบเหนียว
เหนียว
มันคล้ายๆคือลาบปลาเนี่ยเนาะ
เออขึ้นมาครับ
ลาบสีนติเฮ้ยหักแล้ว
เข้าเพื่อนเพื่อนหนึ่งเข้าตั้งแต่จังโมงอันนี้
ตั้งแต่ 12 โมง
ตี 4
4 โมง
จังโมงอ่ะ
ตี 4
ตี 4
บ่ก่อนนี่คือเย็นแห้งอะนะ
แล้วนอนบ่หลับตีแล้วนะ
หันไปเบิ่งเพิ่นแน่
นอนบ่รับ
เป็นแถวอยู่
เจ้าบ่ลาบขวดเลย
นอนบ่รับได้บ่จักเสียมบ่จักผ้าอยู่พื้น
ยับเข้าไป
อันนั้นคนว่าบางเช้านี่
เยี่ยมอยู่ไหม
เอออาวุธแล้วเต็มพื้นท้องอยู่
ไปเบิ่งหั่น
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เอากินกินกินพี่น้องเอ้ย
เบิดตัวนี้บ่
เบิดบ่เบิดเท่านี้บ่คนเฮาน่ะ
เฮ้ยเนาะ
คนเจ้าไม่ใช่หลายแท้บ่ยาว
อาจารย์มาเนี่ย
เอาใช่บ่ไรโอ้บ่ไรติดตะกล้องบ่
เลย
เอาอะไรพะเลาะว่ากันเลาะชนะเนาะเออเห็นรู้จะนักว่าแบกปูนมือเลย800 ตนก็มีแล้วว่ะ
โอ้เจียวหวานใช่เนาะ
เจวานบ่
คือว่าสุดยอดนะ
เจ้าเจียวหวาน
สายตัด
เจียวหวานคือเจียวคมนะยังไง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาละ
เข้าน้ำกัน
ฮ้อนบ่
ตัวนี้ครัวตัวนี้เนาะ
ขวดฮะผู้ใดจับกล้องอยู่ไปก่อนเด้อ
โอ้บ่เป็นหยังเบิ่งก่อนให้พี่ให้น้องเบิ่งกินนำกันนี่แหละนี่แซ่บได้นี่
ฮ้อนจังเนาะ
ลองมึงได้บ่
เมื่อยเนาะ
ไม่
น้ำมันนะ
ก็แข็ง
บ่
ทานเฮา
ปลาเลย
ทานมีกัน
โอ้ยเนาะ
น้ำมันยังห้อนก็ทอดแต่ทั้งนั้น
นั่นแหละมันยังติดอันนี้
นี่เนาะ
นี่เนาะ
โอ้แต่น้ำมันยัง
ใช้อันข้าวเจ้าได้ซะเด้อเอา
ทอดไข่ใช่เลย
เบิ่ง
เจ้าใช้บ่บุญลองเบิ่งอยู่หาเจ้าน่ะ
ตุ้ยมันก่อน
ให้มันก็ฮ้อนนะ
ยอมรับอย่างหนึ่งเลยบ่ยาเราดุอะ
ด้วย
ลาบเหนียว
ลาบเหนียวเนาะ
ใส่เฮ้ยอันนั้นน่ะ
ข้าวไก่ก็ต้มมี
ลาบปลา
อันตะดิวนะบ่อันโตอันบ่เตียงซื้อมานะ
ตำบักหุ่งเนาะ
ไผ
อันโตจะซื้อมาไปใส่ก่อวันก็เห็นอยู่บ่
คือเห็น
อันปิ้นปึ๊บนะ
นี่
ตะลิวบ่
ตัวติดตะดิวนะ ติวทอดไข่นะ
เห็นแต่เกียง
แม่น
ยัง
นั่นนะ
ทันเลยยังทันจะมอบเลย
คือข่อยเห็นอยู่วันนี่
โชว์ชื่อไร
โซ่ซื้อบ่โอ้โห
กินนะกินนะโอ้แต่ดิวท้องเนี่ย
ข่อยก็
ที่มอบง่ายปานนั้น
คือว่าแต่ดิวท้องแต่ดิวท้องอยู่
เออมัน
โอ้ยอ้างชื่อบ่วันนี่นะ
เออใจเย็นว่ากินมากันเลย
มาทางนี้
ไปที่สเต็ป
เจ้าของน้องอยู่
เตอ
คิดแล้วเต็มที่บาด
เนาะ
ใส่ก่อนนะ
เอาแล้วเอาก่อนนะ
เอาก่อนเอาก่อน
เอา
คิดเห็นแล้วมันคนกบกับก้อยกับเหาะ
มันยังว่าน่ะจะเรียกว่าสิกบอ่ะ
คือมือมือกับ ทองกำ
หอกบ่
ก็หอกบ่
มาหรือไม่
ลาบซีนลาบเหนียวที่เฮ้ย
น้ำเหนียว
ว่าเดียวเห็นหน้าเพิ่มนะ เห็นหางเพิ่มก็มักได้ไหมแต่เก่ามักนี่ไปสั้นอยู่แล้ว ต้นกบกับมัน ก้อย
มาเลยไม่
ก้อยก็เหาะ ขายง่ายเมื่อเฮือนนอกมันไม่กินจ้ะ
แต่ข่อยยังไม่ได้กิน
บ่ ยังไม่ ว่าอยู่ไกลก็ไม่กิน
มีเวลาป่ะ
หมดแล้วอาจารย์นะก็ไม่ได้ไปหาช่วยเนาะ อาจารย์ก็ไม่ได้ไปหา
เอาบ่
อาจารย์ก็
พัดก็
พัด
พัดเข้าใช่
เปลี่ยนข้อมูล
พัด
ขัวไข่ขัว
หัวใจ
ไข่
หมูทอดมือแรกเห็นว่ามันกินที่หน้าตาเลย
มาพริกลูกดวกไปทั้งได้เฮ้ยลูกดวกทุกนี่
อยู่พี่ได้พี่ได้
มา
เนาะ
จักอยู่ไทยบัตรเนี่ย
คือลายเขียนเลยคือสาม
ที่ก็
เขียนเดียวนะ สามเขียน
แซ่บๆพี่น้องเลย
ที่ว่ามันเป็นในกล่อง
ทานแล้วบ่
เนาะ ไม่ย่อมอยู่เพียงจอนั่นกะ
มาไปกินข้าวรถจ้าบัดนี้มา
มาแม่บอกอะไรพะเลาะด่ะ
ไปไหม
เฮ้ยนะ
พี่น้อง
มาแม่
นี่พี่น้องเลยเนาะ กำลังกินข้าว
โพดโพดอันว่าอ้ายแล้วก็ใช่ก็ได้ใช่เอาใช่ได้ใช่เอาน้องหนึ่งอ้ายวะ
บ่ใช่ไอ้น้องใช่ไผเนาะเจ้าก็ได้
ใช่ได้ใช่เอาอีโลว่ะ
ใช่ลุงสิจับให้บ่ซะ
ก็ได้
ลุงกินข้าวอยู่
น้ำกัน
เอาพี่น้องเลย ป้าตัว
อิ่มก่อนนะ
นี่เดี๋ยวว่าโจ๊ะโจ๊ะก็
โจยังนะ
ชิมไข่บ่ยาวแล้วชุกหรือบ่
แหน่เพิ่นบอกยังบ่หลอดไข่เฮาคือเก่าว่าอยู่
เฮ้ยอย่าน้อยใจที่ดอก
บ่ได้น้อยใจแล้วหมู่กินแล้วก็ยาได้ซะ
เสียงกับมอนลงมอนลงแหละ
นี่แหละ
บ่ทาน
มื้อหนังมันก็สิอืดอยู่แล้วเฮ็ดกันเนาะ
มีหมัดข้อหมัดยังไงเนาะ
โอ้ยเอาพี่น้องเลย
อย่าให้มู่ท่าอ่ะ
ทอดไข่ทุกคนที่รอเฮ้ยนะ เก่งก้นกระทะดังกวดกวดอยู่ เฮ้ยเบิ่งเบิ่ง ไปเด้อบ่
ได้แล้วได้แล้ว
เบิ่งเบิ่ง
มาเยี่ยงจนย่อเข่าให้
เนาะ
กินมาพัด
เฮ้ยเอาข้าวเจ้ามาพัดนี่เจ้าคักบ่เจ้าเฮ้ย
โอ้คักเลยบ่เตียงเลย
ลงเบิ่งฮะ
เนาะ
มาบ่เสีย
พัดอีกบ่เว้ยล่ะ
ไล่อีโลเนาะ
มาอีกเท้า
คันสิพัดกับพัดสองจานสามจานได้
เนาะเห็นแล้วเลยเขาพัดได้คักได้นี่
บ่เบิดแล้วบัดนี้
มันจะกินบ่เบิดแล้วบ่เตียง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังฮอดตะแลงพุ่น
ตอนแรกมีแกงหน่อไม้เลยลุง
โอ้
ซื้อหน่อไม้มาชิบถุงกู
อ๋อคักเลยเฮีย ต้องใช้ปากเดืองชิดใจแน่
ครับ ครับ คักเลยแซ่บเลย ใส่ซีอิ๊วดำใช่ไหม
บ่
มันสิเค็มนะฮะ
บ่เค็มเนาะเขามันยังไม่ได้ถึงอย่าง
เรานอน เรานอนเข้ามาแต่เพื่อนน้องพรบ่น่ะ
ใส่ถ้วยได้บ่บัดนี้
ต้องกลัวนะ
เข้ากันกันบ่
มันก็ได้ว่ามันเข้ากันก็เนาะ
ใส่รสซัวนำเด้อ
ฮะ
รสซัว รสดี
รสซัว โอ้มาใส่อีกบัดนี้
เฮ้ยเชียงราย รสซัว
บ่แม่นรสดีบ่
แม่นรสดี
หนักเกิน
เรียบร้อยเนาะ
ชิมมันก่อนได้เลย
บ่ต้องชิมนะ
โอ้ย เจ้าก็ได้
ถั่วให้
เพิ่นนอนกลนนะ
บ่จางจะแล้วอยู่บ่ยาว
หึ
บ่
จางมันบ่ใช่ถึกหยังเนาะ
เอ้าบ่ได้มีรสซัวนี่
บ่มีรสซัวเอาใส่รส
นะบ่เชียงรายเอาเลย ห่วย
บ่ได้กินข้าวผัดเด้บ่เตียงเนาะ
ฮะ
กินข้าวผัดบ่
เออก็ว่าไปซั่นแหละน้ำตาลอยู่ใช่เฮ้ย
น้ำตาลนี่น้ำตาล เฮ้ย ใส่เลย
ใส่หวานบัด ใส่หวานเจอ
มาถ่ายบาน พุ่งเลยนะ พุ่งก็สิใส่อันนี้เนาะ
ใส่ไปยังเฮ้ย
โอ้บ่คือ
ใส่ถั่วงอกถั่วหยังไง
โอ้ย
แซ่บเลยบ่ยาวเว้ย
แต่งของเฮียน
ไปอีก
เค็มแล้วบ่
บ่เค็ม
ไข่ลวก
ไข่ต้มไข่ต้ม
ต้ม
จะใส่อย่างนี้บ่เตียง
ชูรส
ชูรส
ถึงนัวบ่
บ่ได้มีหยังเด้ในข้าวเด้บ่ยาวเด้
แม่น
แต่เก่าเพิ่นก็ต้องใส่
ใช่นะ
แต่ว่ารู้สึกว่ามันคือยาวออกยาวออก
มันเหนียว
บ่ผักบ่ผัก
โอ้ ข่อยก็บ่แห้งนะ มีบ่ผัก
ผักเขาอะ
ใส่ตัวเลย
ใส่โต้ที่ข่อยซื้อมาให้จ้อยน่ะ
บ่เข้า
ขาดตัวเลยโม
พอบ่
คืนนี่จนบ่เข้า
เอาก่อน ใจฮ้อนแท้
โอ้ย
หิวบ่
บ่ ยังอยากทอดตัวนี้อีกเด้
ฮะ
ทันเบิดเด้
อ๋อ
เอาเนาะ สิปิ้นปึ๊บ
พอแล้ว พอแล้วอยู่ เฮ้ย ห่วย ใจเย็นกว่านี่
พอบ่
เมื่อย
พอละ
ไปยัง
มาได้ไหมบ่ อ๋อ ลูกมากินข้าวบ่ พ่อยังมากินข้าวบ่ อ๋อ ไปบอกเรามาไป
เฮ้ย ประตูบ่ โอ้ย เรียบร้อยบ่แห้งแล้ว ให้จัดการเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ โอเค ซิม บาดนี้แซ่บ ใส่ถ้วยเลย ครับ อีก
มา ถ้วยมาอีก
เอา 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 ข้าวผัดไข่ พี่น้องเอ้ย ใส่ใจทุกขั้นตอน เอา มาได้ เดี๋ยวข่อยทอดไข่อีก
เฮ้ย ไฟ มึงมีไฟแล้วเฮ้ย
ไฟเฮ็ดหยังนะ
มีแล้ว
รถอะไรนี่
อ้าว พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทอด เจ้าอิ่มแล้วว่ากินรถ
จอยเอ้ย
เดี๋ยวข่อยทอดให้
บ่เป็นหยัง
เอาข้าวผัดเพื่อนเธอไปให้ลูกเธอแน่น่ะ
ยันน้องหิว
ในห้องน้องแตกอยู่ยะ
อ๋อ แต่ม่วนเด้อ ตึมๆ มาเนาะ เอา โอเคสะพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปนะ ไปเลย
บ่สิสั่งนี่เด้ อิ่มบ่ได้แล้ว โดยสบายดี โดย เอา บ่เตียงขอบคุณขอบใจหลายๆ
โดย
ที่มาทอดไข่ซอยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าเดี๋ยวบ่ยาวสิทอดตัวนี้ต่ออีกเนาะ เอา โอเค พี่น้องเอ้ย โดยสบายดี กับข้าวกับน้ำ